ดูดวงชาวราศีพิจิก พ้นวันที่ สิบสอง สิงหา ครับตบหัวแล้วมาลูบหลัง เจอแบบนี้ไม่ไหวนะ ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาสำคัญที่ตำแหน่งตัวท่าน ตำแหน่งอะไร มาดูกัน ตำแหน่งของท่านตกตำแหน่งครับผมการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ครับผมระวังให้ดีครับผม คนที่เข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านครับผมเข้ามาตบหัวแล้วลูบหลัง หน้ายางพูดยางครับหน้าหน้ายางหลังยาง ครับเข้ามาพูดดีรับหลังเล่นงานท่านเอามีดแทงหลัง เพราะฉะนั้นจะต้องระวังเป็นพิเศษชาวราศีพิจิก ครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวใครบางคนที่มาทำแบบนี้โกรธไหมโกรธแต่ดวงชะตาของท่านเป็นยังไง นะครับตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน ดวงชะตานี้ขอทำนายว่าลูกรักเทวดา ครับผมใครกดท่านไม่ลงหรอกนะครับแต่คนแบบนี้ท่านคบอีกไหมครับ ไม่คบนะ ครับผมคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีมันกลั่นแกล้งในโชคชะตาตบหัวแล้วลูบหลังมันไม่จบหรอกไอ้คนพวกพวกประเภทนี้ มันไม่จบหรอก นะครับผมหน้ายางหลังยางพอนับหวังผลประโยชน์กับเราก็จัดหนักจัดเต็ม อยากได้อย่างนู้นอยากได้อย่างนี้ พอทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นไงครับเคมเคมว่าเป็นของตัวเองครับผมลักษณะแบบนี้คบได้ไหมคบไม่ได้อย่าไปคบมัน ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาให้ท่านปกปิดนะปกปิดก็คืออะไรอย่าให้เขารู้อย่าไปสอนเขาทุกอย่างสอนจระเข้ว่ายน้ำอย่าไปสอน นะผมคนอย่างนี้อย่าไปให้มัน นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสีย ท่านก็ต้องพร้อมที่จะตัดสินใจนะผมเสียผลประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อคุณงามความดี เพื่อสิ่งดีงามบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเอง ชาวราศีพิจิกพ้นวันที่สิบสองสิงหาตบหัวแล้วลูบหลังเกิดขึ้นในโชคชะตานะผมเดี๋ยวแพ้ ก็เอาใหม่ เดี๋ยวชนะก็เอาใหม่ นะคนแบบนี้คบไม่ได้นะครับสังเกตได้ดีเมตตาต้องเมตตาที่คนดีนะครับคนไม่ดีเราไม่เมตตานะ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะต้องเลือกให้เฉพาะคนดี คนไม่ดีเลิกคบ มันเป็นดังปีศาจหมู่มารคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาคนแบบนี้เหรอที่คุณจะคบ ครับผมพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีพร้อมที่จะเล่นงานข้างหลัง นะผมตบหัวแล้วลูบหลังพูดต่อหน้าพูดหวานหวานซึ้งนะครับผมกินใจ รักเธอสุดชีวิตฉันคือเพื่อนตายของเธอ ครับแต่พอลับหลังเป็นยังไงนะผม นะผม นะมันไส้กันแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอยากจะได้สมบัติของท่านแทบจะทนไม่ไหวมือมันสั่นเล็กๆๆๆๆครับดวงชะตานี้เป็นยังไงหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะผมศัตรูหมู่มารกำลังจะบังเกิดเขาเรียกว่าจะโผล่ผุดขึ้นมานะผมเทวดาให้ท่านเห็นนะปิดหูปิดตาไว้ไม่ดีหรอกรู้ไปเหอะความจริงอย่าไปเสียใจเลย นะผมโชคชะตาให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ให้ท่านประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ สี่ไม้เท้ากดตกตำแหน่งการลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข แล้วผมตกตำแหน่งการได้รับถ้วยทองโอกาสทองเกิดขึ้นในโชคชะตาพอได้ดีแล้วอย่าลืมล่ะนะผมเดี๋ยวก็ลืมอีกขี้ลืมนะครับคนไทยขี้ลืมอย่างเงี้ย นะครับขี้ลืมนะครับพูดดีหน่อยก็ลืมแล้วใจดีเกิน นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker นะผมให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาของชาวราศีพิจิกจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพิจิกต้องใช้สติและความมั่นคงภายในตัวเองเป็นเครื่องนำทาง ในขณะที่ภายนอกอาจจะมีความวุ่นวาย หรือแรงกดดันเข้ามาจากหลายทิศทาง ทั้งเรื่องงาน การเงิน และความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ดวงชะตาบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งหากคุณสามารถจัดการกับจิตใจของตัวเองได้ดี ก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์รอบตัวให้สงบนิ่งลงได้ การงาน เวทีพิสูจน์ฝีมือที่ต้องใช้ทั้งใจและสติ เดือนนี้ในเรื่องงาน ชาวราศีพิจิกจะเผชิญกับสถานการณ์ที่เหมือนยืนอยู่กลางเวทีใหญ่ ใครบางคนกำลังเฝ้าดูผลงานของคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า ผู้บริหารหรือลูกค้าที่สำคัญ ความสามารถในการวางแผน จัดการ และคิดวิเคราะห์จะถูกนำมาใช้มากกว่าที่เคยผ่านมา คุณไม่สามารถทำงานแบบลวกๆได้อีกต่อไป เพราะเดือนนี้มีทั้งแรงกดดันและความคาดหวังที่สูงขึ้น หลายคนอาจได้รับมอบหมายงานใหม่ที่มีขอบเขตกว้างขึ้น เช่น ได้ดูแลทีมย่อยหรือโปรเจกต์ที่ต้องรายงานต่อผู้บริหารโดยตรง ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานสายการตลาด อาจได้รับมอบหมายให้จัดอีเวนต์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับลูกค้า วี ไอ พี โดยมีเวลาจำกัดและงบประมาณที่เข้มงวด สถานการณ์นี้จะทดสอบทั้งทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ความเป็นผู้นำ และการควบคุมอารมณ์อย่างมาก แม้จะมีความเหนื่อย แต่หากคุณสามารถจัดการสิ่งเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จจะเป็นของคุณ และจะนำมาซึ่งโอกาสก้าวหน้า เช่น การปรับตำแหน่ง หรือได้รับความไว้วางใจให้มีบทบาทในโครงการสำคัญอื่น ๆ ในอนาคต สำหรับคนที่กำลังหางาน เดือนนี้เป็นช่วงที่มีพลังส่งเสริมในด้านการสมัครงานหรือการสัมภาษณ์งาน คุณมีโอกาสได้งานที่เกี่ยวข้องกับทักษะเฉพาะทาง หรือได้เปลี่ยนสายงานไปสู่สิ่งที่ตรงใจมากขึ้น แม้อาจเริ่มจากจุดเล็ก ๆ หรือเงินเดือนไม่สูงในช่วงแรก แต่เส้นทางนี้จะเปิดโอกาสใหม่ในระยะยาว คำแนะนำสำหรับเดือนนี้คือ อย่าใช้อารมณ์นำ เพราะคุณอาจเผลอพูดบางอย่างที่กระทบความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานโดยไม่ตั้งใจ พยายามใช้เหตุผลและความนุ่มนวลในการสื่อสาร โดยเฉพาะในการประชุมหรือการเจรจาต่อรอง การเงิน ความมั่นคงที่ต้องแลกมาด้วยวินัย เรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้อยู่ในระดับที่มั่นคง แต่ต้องใช้วินัย รายได้ส่วนใหญ่จะมาจากแหล่งเดิม เช่น งานประจำ รายได้จากธุรกิจ หรือค่าคอมมิชชั่นจากการปิดยอด แต่คุณอาจรู้สึกว่ารายได้ไม่ได้มากขึ้นเท่ากับรายจ่ายที่ตามมาเข้ามา ต้นเดือนจะยังไม่มีปัญหาเรื่องงานเงินมากนัก คุณอาจมีเงินพอใช้จ่ายตามปกติ แต่ช่วงกลางเดือนเป็นจังหวะที่ต้องระวัง เพราะอาจมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเข้ามา เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าซ่อมแซมบ้าน หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ซึ่งหากคุณไม่ได้เตรียมเงินสำรองไว้ ก็อาจทำให้การเงินขาดสภาพคล่องได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณวางแผนจะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือใหม่ แต่ระหว่างนั้นกลับต้องนำเงินไปจ่ายค่าซ่อมรถอย่างเร่งด่วน ทำให้แผนเรื่องการซื้อของที่อยากได้ต้องถูกเลื่อนออกไปก่อน แม้สถานการณ์จะไม่เลวร้ายถึงขั้นวิกฤต แต่ก็เป็นเดือนที่คุณควรตั้งงบประมาณไว้ล่วงหน้า และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัวโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะการใช้บัตรเครดิต หรือการซื้อของผ่อนระยะยาวที่อาจกลายเป็นภาระในอนาคต ข่าวดีคือ หากคุณมีงานเสริม หรืองานอดิเรกที่สามารถต่อยอดได้ได้ เช่น การสอนพิเศษ การขายของออนไลน์ หรือเขียนบทความ มีแนวโน้มจะสร้างรายได้เพิ่มเติมได้ดีในช่วงปลายเดือน ดังนั้นลองแบ่งเวลาหลังเลิกงานมาลงแรงกับสิ่งเหล่านี้ อาจกลายเป็นรายได้ประจำที่คุ้มค่ามากในอนาคต ความรักสำหรับคนโสด สายสัมพันธ์ที่คลุมเครือต้องชัดเจนในใจ ชาวราศีพิจิกที่ยังโสดในเดือนนี้อาจพบเจอคนที่ทำให้รู้สึกบางอย่างในใจ คนคนนี้อาจไม่ใช่คนใหม่ที่ซะทีเดียว แต่อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว และเริ่มพูดคุยกันมากขึ้นในช่วงนี้ หรือเป็นคนที่มีอะไรบางอย่างคล้ายกับคุณ จนทำให้รู้สึกผูกพันตั้งแต่ครั้งที่คุยกัน อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในเดือนนี้มักจะคลุมเครือ มีสิ่งที่ยังไม่ชัดเจน เช่นความรู้สึกที่ไม่แน่นอนของอีกฝ่าย หรือสถานการณ์ของเขาที่อาจมีบางอย่างยังไม่จบ เช่น ยังติดพันกับความรักเก่า หรือมีภาระที่ทำให้ไม่สามารถเปิดใจได้เต็มที่ ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้คุยกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งมากขึ้นหลังทำโปรเจกต์ร่วมกัน และเริ่มรู้สึกดี แต่ก็ยังไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึก เพราะอีกฝ่ายดูเหมือนยังลังเล ไม่ชัดเจนว่าคิดแบบเดียวกับคุณหรือไม่ คำแนะนำคือ อย่าเร่งรัดความสัมพันธ์ในเดือนนี้ ใช้เวลาในการสังเกตใจตัวเอง และทำความรู้จักอีกฝ่ายให้มากขึ้นก่อนตัดสินใจเปิดใจ เพราะความรู้สึกที่เกิดขึ้นในเดือนนี้อาจเป็นเพียงความเหงาชั่วคราว หรือความรู้สึกสับสนที่เกิดจากความใกล้ชิดโดยบังเอิญ หากคุณสามารถมองสิ่งเหล่านี้ด้วยสายตาแห่งความเป็นจริง และไม่คาดหวังสูงเกินไป คุณจะไม่เจ็บปวด และยังสามารถรักษามิตรภาพที่ดีไว้ได้ แม้ความสัมพันธ์จะไม่พัฒนาไปถึงขั้นรักแท้ในทันที ความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ที่ต้องฟื้นฟูด้วยความเข้าใจ สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่รักอยู่แล้ว เดือนนี้คือบททดสอบสำคัญของความเข้าใจและความอดทน คู่ของคุณอาจกำลังประสบกับปัญหาส่วนตัว เช่น ความเครียดจากงาน ปัญหาครอบครัว หรือภาระที่มากขึ้น ทำให้เขาดูห่างเหิน หรือไม่สนใจเท่าที่ควร คุณอาจเริ่มรู้สึกไม่มั่นคง ไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายยังรักหรือให้ความสำคัญกับคุณเหมือนเดิมหรือไม่ และนั่นทำให้เกิดความรู้สึกอ่อนไหว บางคุณอาจเริ่มทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็ก ๆ เช่นลืมวันสำคัญ พูดจาไม่ดีหรือละเลยกัน ตัวอย่างเช่น คุณพยายามเซอร์ไพรส์วันครบรอบ แต่เขากลับลืม และมีท่าทีเฉยเมยทำให้คุณรู้สึกผิดหวังและเก็บความรู้สึกไว้ในใจ จนกลายเป็นช่องว่างเล็ก ๆ ที่ค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้น สิ่งที่คุณควรทำในเดือนนี้คือการเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา หลีกเลี่ยงการประชดหรือการเงียบใส่กัน เพราะจะยิ่งทำให้ปัญหาบานปลาย ลองถามเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เหนื่อยหรือเปล่า มีอะไรให้ช่วยไหม แล้วค่อยเล่าเรื่องที่คุณรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา ข่าวดีคือหากคุณสามารถจับมือผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ ความสัมพันธ์จะลึกซึ้งและมั่นคงกว่าเดิม อาจนำไปสู่การวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น วางแผนซื้อบ้าน หรือวางแผนการเดินทางด้วยกันในปลายเดือน สรุปภาพรวมคือ เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป เดือนนี้ของชาวราศีพิจิกคือช่วงเวลาที่ทุกอย่างกำลังขยับทีละนิด เหมือนคลื่นใต้น้ำที่ยังไม่ปะทุขึ้นมาให้เห็นชัด แต่คุณสัมผัสได้ว่าอะไรบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นงานที่ท้าทายมากขึ้น การเงินที่ต้องวางแผนรัดกุม หรือความสัมพันธ์ที่ต้องการความเข้าใจมากกว่าคำพูดสวยหรู หากคุณสามารถประคับประคองทุกอย่างด้วยความนิ่ง รู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง และใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ ทุกด้านในชีวิตจะค่อยๆ ลงตัวอย่างมีจังหวะที่เหมาะสม อย่าลืมว่าชาวพิจิก คือคนที่มีพลังในการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเสมอ เดือนนี้ก็เช่นกัน ขอเพียงคุณไม่รีบร้อน ใช้ความลึกของใจแทนความรุนแรง คุณจะเห็นความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตทีละน้อย อย่างมั่นคงและยั่งยืน ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกประจำเดือนนี้ เดือนที่ต้องเลือกอย่างมีสติ และตัดสินใจด้วยหัวใจที่มั่นคง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพิจิก จะรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางทางแยก หลายเรื่องที่ค้างคามานาน เริ่มผลักให้คุณต้องเลือกทางเดินเสียที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความรัก หรือการใช้ชีวิตส่วนตัว ทั้งหมดนี้ต่างบีบให้คุณต้องถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่แท้จริงที่คุณต้องการ การเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้ไม่ได้มาอย่างฉับพลัน แต่มาในลักษณะค่อยๆ รุกเข้ามาอย่างมีแบบแผน ท้าทายความเชื่อมั่นในตัวเอง และชวนให้คุณต้องกล้าเผชิญหน้า ทั้งในเรื่องที่คุณอยากหลีกเลี่ยง และในสิ่งที่คุณรู้ว่าต้องลงมือจัดการตั้งนานแล้ว ด้านการงาน โอกาสใหม่แฝงมากับแรงกดดัน การงานในเดือนนี้ของชาวราศีพิจิกอยู่ในช่วงขาขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ขึ้นแบบราบเรียบ หากแต่เป็นการปีนเขาที่คุณต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงใจไปพร้อมกัน คุณจะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญ โปรเจกต์เร่งด่วน หรืออาจมีการโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งที่กระทบกับชีวิตประจำวันของคุณโดยตรง แรงกดดันมีแน่ แต่โอกาสก็มาด้วย ถ้าคุณสามารถรับมือได้อย่างสุขุม รอบคอบ และไม่ยอมให้ความเครียดครอบงำคุณ คุณจะกลายเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในทีมงาน และเป็นที่ยอมรับในสายตาผู้บริหาร ตัวอย่างสถานการณ์ที่พบบ่อย เช่น หากคุณทำงานสายบริหารจัดการ หรือดูแลโปรเจกต์ คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่เกินกว่าความรับผิดชอบเดิม เช่น การควบคุมทีมแทนหัวหน้า หรือดูแลลูกค้ารายใหญ่ ซึ่งแม้จะน่ากลัวในตอนแรก แต่หากคุณทำได้ดี ก็อาจเปิดทางให้ได้รับตำแหน่งใหม่ หรือโอกาสพิเศษหลังจากนั้นไม่นาน สำหรับคนที่ทำงานสายสร้างสรรค์ เช่น นักเขียน นักออกแบบ หรือศิลปินอิสระ เดือนนี้ไอเดียจะหลั่งไหลออกมามากเป็นพิเศษ คุณจะสามารถผลิตผลงานที่ใช่ และเข้าถึงใจคนได้อย่างเต็มที่ เพียงแต่ต้องมีวินัยกับตัวเองให้มาก อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง เพราะเดือนนี้จังหวะสำคัญจะไม่กลับมาอีกครั้ง ข้อควรระวัง ระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านายที่ไม่ยืดหยุ่น คุณอาจรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจคุณ หรือพยายามกดคุณไว้ แต่จงจำไว้ว่า การใช้อารมณ์ตอบโต้จะทำให้เสียโอกาสมากกว่าที่คิด ให้เลือกใช้เหตุผล อธิบายอย่างใจเย็น แล้วคุณจะควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่าเดิม ด้านการเงิน อย่าเร่ง อย่าเสี่ยง เก็บให้มั่น ใช้ให้น้อย เรื่องการเงินของคุณในเดือนนี้ ถือว่าประคองตัวได้ ไม่ถึงกับติดลบ แต่ก็ยังไม่มั่นคงพอที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือเสี่ยงกับการลงทุนใหญ่ รายรับหลักยังคงมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากงานประจำหรือธุรกิจเดิมๆที่คุณทำอยู่ แต่ต้องระวังรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับภาระครอบครัว ค่าใช้จ่ายที่เลี่ยงไม่ได้ เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าบำรุงบ้าน หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายในการเดินทางกระทันหัน ตัวอย่างสถานการณ์ เช่น คุณอาจต้องซ่อมรถแบบเร่งด่วนกลางเดือน หรือมีเหตุให้ต้องช่วยเหลือญาติพี่น้องในเรื่องเงินก้อน ซึ่งจะทำให้เงินที่คุณวางแผนเก็บไว้ลดลงทันที อีกด้านหนึ่ง เดือนนี้ไม่เหมาะกับการขยับขยายทางการเงิน เช่นการซื้อบ้าน การลงทุนในทรัพย์สินระยะยาว หรือการกู้ยืม เพราะสภาพคล่องอาจไม่ดีนัก ควรเก็บเงินสดไว้เป็นทุนสำรองมากกว่าการวางเดิมพัน สำหรับบางคน โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้เสริมอย่างฟรีแลนซ์หรืองานนอกเวลา จะมีโอกาสรับงานด่วนแบบไม่คาดคิดในช่วงตอนปลายเดือน ซึ่งหากคุณเตรียมตัวไว้ และไม่ปฏิเสธโอกาสนั้น เงินก้อนนี้จะช่วยประคองให้คุณผ่านพ้นช่วงเดือนนี้ไปได้แบบไม่ติดลบ ข้อควรระวัง งดการใช้จ่ายตามอารมณ์ เช่นการซื้อของตาม flash sale หรือการทานอาหารหรูเพราะรู้สึกเครียดจากงาน เพราะหากคุณไม่ระวัง จะทำให้ต้นเดือนกับปลายเดือนมีคุณภาพชีวิตที่แตกต่างกันอย่างน่าหายใจ ด้านความรัก คนโสดพบคนใหม่ แต่ต้องถามใจตัวเองให้ดี ชาวราศีพิจิกที่ยังโสด จะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตในช่วงกลางถึงปลายเดือนนี้ ซึ่งมักจะเกิดจากบรรยากาศที่ไม่เป็นทางการ เช่น การไปทานข้าวกับเพื่อน การพบเจอในคาเฟ่ หรือในกลุ่มกิจกรรมเฉพาะทาง ความสัมพันธ์จะเริ่มต้นอย่างเป็นกันเอง แต่อาจกลายเป็นคุยกันบ่อยขึ้นโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมีแนวโน้มจะพัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งในภายหลัง อย่างไรก็ตาม คนที่เข้ามาในเดือนนี้มักจะมีเงื่อนไขบางอย่างติดตัว เช่น เพิ่งออกจากความสัมพันธ์เดิม หรือมีความลังเลใจในชีวิต จึงอาจทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคง หรือไม่ชัดเจนว่าเขาหรือเธอคิดยังไงกับคุณ ตัวอย่างสถานการณ์ เช่น คุณอาจเริ่มรู้จักใครบางคนผ่านกลุ่มออนไลน์ พูดคุยถูกคอ มีแนวคิดคล้ายกัน แต่นานวันเข้า คุณกลับรู้สึกว่าเขาเริ่มถอยห่างหรือไม่แสดงความชัดเจน ซึ่งตรงนี้คุณต้องถามตัวเองให้ดีว่า ความรู้สึกนี้คุยไปต่อหรือหยุดไว้แค่นี้ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจหรือฝากใจไว้เร็วเกินไป เพราะเดือนนี้ความสัมพันธ์แบบคลุมเครือจะเข้ามาทดสอบความอดทนของคุณอยู่หลายครั้ง คนมีคู่ ความรักที่ต้องเปิดใจและลดกำแพงลง สำหรับคนมีคู่ เดือนนี้จะเต็มไปด้วยบททดสอบที่เกี่ยวกับความอดทน และการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา คุณอาจรู้สึกว่าแฟนของคุณเริ่มห่างเหิน พูดน้อยลง หรือเอาใจใส่น้อยลง ทั้งที่จริงแล้ว อีกฝ่ายอาจกำลังเผชิญกับปัญหาบางอย่างในใจ ที่ไม่กล้าพูดออกมาตรงๆ ตัวอย่างสถานการณ์ เช่น คุณอาจเห็นแฟนคุณนั่งเงียบๆ ไม่ยิ้ม ไม่ชวนคุยเหมือนเคย เมื่อคุณถามกลับได้คำตอบว่าไม่มีอะไร ทั้งที่ในใจคุณรู้ว่ามันไม่ปกติ แบบนี้คือช่วงเวลาที่คุณต้องลดกำแพงในใจลง แล้วลองเริ่มต้นจากการเปิดใจตัวเองก่อน คุยอย่างใจเย็น อย่าใช้อารมณ์ และอย่ารีบตัดสินใจ สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้วหรืออยู่กินด้วยกัน เดือนนี้เหมาะกับการเคลียร์ใจ ปรับบทบาทหน้าที่ในบ้าน หรือพูดคุยเรื่องเป้าหมายระยะยาว เช่น การวางแผนซื้อบ้าน ลงทุนร่วมกัน หรือการมีบุตร พอควรระวัง อย่าเก็บความไม่พอใจไว้ในใจจนระเบิดออกมาในวันใดวันหนึ่ง เพราะเดือนนี้อารมณ์คุณอาจรุนแรงกว่าปกติ และจะทำให้เกิดความเสียหายที่ไม่ควรเกิด ความสัมพันธ์จะมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายยอมถอยคนละก้าวแล้วพูดกันด้วยความเข้าใจ สรุปภาพรวม เดือนแห่งการเปลี่ยนถ่านในใจ เดือนนี้เป็นเหมือนเส้นทางที่เต็มไปด้วยทางแยก ชาวราศีพิจิกต้องกล้าตัดสินใจ กล้ารับฟัง และกล้าเผชิญหน้ากับเรื่องที่ไม่อยากพูดถึงมานาน ถ้าคุณทำได้ คุณจะพบว่าทางข้างหน้ามีแสงสว่างรออยู่ แม้ต้องใช้แรงใจก็ตาม การงานมีโอกาสโตแต่ต้องผ่านความท้าทาย การเงินต้องใช้สติไม่เสี่ยง ไม่ขยายตัว ความรักต้องฟังกันให้มากขึ้น และอย่าคาดหวังเกินจริง ถ้าคุณพร้อมที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเอง เดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน
ในยามเช้าของวันธรรมดาที่ดูเหมือนจะราบเรียบเหมือนทุกครั้ง แต่สำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ ชีวิตกลับมีอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหว เปลี่ยนแปลง และเรียกร้องให้คุณลุกขึ้นมาเผชิญหน้า ไม่ว่าจะเป็นแรงผลักดันในด้านการงาน การผันผวนของการเงิน หรืออารมณ์ที่แปรปรวนในเรื่องของความรัก ทั้งหมดนี้จะเข้ามาทำให้คุณต้องตั้งหลักใหม่อีกครั้ง แม้พื้นฐานของชาวราศีพิจิกจะเป็นคนเข้มแข็ง มีเสน่ห์ ลุ่มลึก และมักไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริง แต่เดือนนี้กลับมีเหตุการณ์หลายอย่างที่กระตุ้นให้คุณต้องแสดงออกมากขึ้น ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ ต้องสื่อสารอย่างชัดเจน ทั้งในความสัมพันธ์และหน้าที่รับผิดชอบ ด้านการงาน แรงกดดันที่แปรเปลี่ยนเป็นพลัง การงานในเดือนนี้ของชาวราศีพิจิกมีทั้งโอกาสที่น่าตื่นเต้น และภาระที่หนักใจผสมกันอย่างกลมกลืน คุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ในหน้าที่ที่ท้าทายกว่าเดิม เช่น การได้รับโปรเจกต์สำคัญ การได้รับการโปรโมท หรือมีคนชวนไปร่วมงานในทีมที่คุณใฝ่ฝัน แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาพร้อมกับความสะดวกสบายนัก ในช่วงต้นเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงแผนงานกระทันหัน เช่น ลูกค้ารายใหญ่ที่เปลี่ยนความต้องการกลางคัน หรือหัวหน้าที่โยนงานด่วนให้คุณจัดการแบบไม่มีเวลาเตรียมตัว ซึ่งในสถานการณ์เช่นนี้ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างเฉียบคมของคุณ จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการประคับประคองงานให้ออกมาสำเร็จ ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นพนักงานฝ่ายวางแผนในบริษัทโฆษณา คุณอาจจะต้องนำเสนองานลูกค้ากระทันหัน ทั้งที่เพิ่งรู้ตัวล่วงหน้าแค่วันเดียว การกล้ารับผิดชอบและจัดการกับความกดดันอย่างสุขุม จะทำให้คุณเป็นที่จับตาของผู้ใหญ่ในองค์กร และนั่นอาจหมายถึงการเติบโตในสายงานในระยะยาว แต่หากคุณกำลังมองหางานใหม่ เดือนนี้ก็ถือเป็นช่วงที่ดีในการเดินหน้าสมัครงาน อย่ากลัวที่จะเสี่ยง หรือเปลี่ยนเส้นทางหากรู้สึกว่าเส้นทางเดิมเริ่มตัน ขอเพียงคุณเตรียมตัวให้พร้อม และซื่อสัตย์ต่อจุดแข็งของตัวเอง อย่างไรก็ตาม ให้ระวังเรื่องการปะทะคารมกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้า เพราะเดือนนี้คุณอาจจะมีอารมณ์รุนแรงและไม่ยอมประนีประนอมได้ง่าย คำพูดที่ไม่ระวังอาจจะทำให้คุณเสียจังหวะสำคัญในการก้าวหน้า ด้านการเงิน รอบคอบไว้จะไม่ลำบากใจภายหลัง การเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องใช้สติและวางแผนมากเป็นพิเศษ รายรับยังคงพอมีเข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะจากแหล่งรายได้หลัก เช่น งานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวที่คุณดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง แต่ในเวลาเดียวกันก็มีรายจ่ายที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดอยู่เรื่อยๆ รายจ่ายที่เด่นชัดในเดือนนี้จะเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัว เช่น การซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้า การดูแลผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายเพื่อการศึกษา ถ้าคุณมีลูกหรือหลาน อาจจะต้องเตรียมเงินก้อนสำหรับการลงทะเบียน หรือค่าอุปกรณ์การเรียนบางอย่าง สำหรับบางคนอาจมีวางแผนซื้อทรัพย์สินใหม่ เช่น คอนโด หรือรถยนต์ แต่เดือนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะนักในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ควรรอให้การเงินมั่นคงกว่านี้ก่อนจะขยับตัว ตัวอย่างเช่น คุณอาจกำลังพิจารณาจะดาวน์รถคันใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางไปทำงาน แต่ในขณะเดียวกันก็มีค่าใช้จ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อื่นๆ เช่น ค่าเบี้ยประกันสุขภาพที่กำลังจะครบกำหนด ดังนั้น เดือนนี้จึงเหมาะแก่การทบทวนแผนการเงินมากกว่าการขยายค่าใช้จ่าย ข้อดีคือ หากคุณวางแผนและควบคุมรายจ่ายได้ดี เดือนนี้จะไม่ถึงขั้นขาดมือหรือเดือดร้อนรุนแรง ยิ่งไปกว่านั้น อาจมีรายได้เสริมจากงานพิเศษที่คุณไม่คาดคิด เช่น การสอนออนไลน์ หรือการได้รับค่าคอมมิชชั่นจากโปรเจกต์เก่าๆที่ยังตกค้างอยู่ด้วย ด้านความรักสำหรับคนโสด ความสัมพันธ์ที่ท้าทายความกล้า เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คนโสดชาวราศีพิจิก มีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ แต่ความสัมพันธ์ที่เข้ามามักไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก คุณอาจจะได้รู้จักใครบางคนผ่านเพื่อนร่วมงาน หรือพบเจอในสถานการณ์แปลกใหม่ เช่นการเดินทางหรือทำกิจกรรมกลุ่ม สิ่งที่น่าสนใจคือ คนที่คุณรู้สึกดีกลับมีท่าทีลังเล ไม่เปิดเผย หรืออาจมีพันธะบางอย่างที่ยังไม่จบอย่างแท้จริง จึงเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้สัญชาตญาณอย่างรอบคอบ ค่อยๆดู ค่อยๆฟัง และอย่าเพิ่งเทใจทั้งหมด ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รู้จักเพื่อนของเพื่อนในงานเลี้ยง และรู้สึกว่าเขาหรือเธอเป็นคนอบอุ่น มีแนวคิดตรงกับคุณ แต่เมื่อคุยลึกๆกลับพบว่าคนคนนี้ยังติดพันกับคนเก่า หรือกำลังสับสนในใจ คุณจึงต้องตัดสินใจอย่างสุขุมว่าควรเดินหน้าต่อหรือถอยออกมา สำหรับบางคนอาจเกิดความรู้สึกผูกพันกับคนที่อยู่ไกล หรือรู้จักกันผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งความห่างทางกายภาพอาจจะทำให้เกิดความคลุมเครือในใจ คุณควรตั้งคำถามกับตัวเองให้ชัดว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นเพียงความเหงาชั่วคราว หรือมีโอกาสจริงจังในระยะยาว สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ที่ต้องการการฟังกันมากกว่าพูด ความรักของคนมีคู่ในเดือนนี้อยู่ในจุดที่ละเอียดอ่อน บางคู่จะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป เช่น คู่ของคุณอาจดูเงียบลงสนใจสิ่งอื่นมากขึ้น หรือมีภาระงานจนไม่มีเวลาให้กันอย่างที่เคย คุณเองก็อาจจะรู้สึกเหนื่อย และเริ่มตั้งคำถามว่า ความสัมพันธ์นี้ยังมั่นคงอยู่หรือไม่ สิ่งที่ต้องระวังคือการตีความผิด หรือการเก็บเรื่องเล็กมาคิดจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ เดือนนี้ไม่เหมาะกับการประชดประชัน หรือใช้อารมณ์นำดอก เพราะจะยิ่งทำให้ความเข้าใจผิดบานปลาย ตัวอย่างเช่น หากคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณเริ่มสนใจงานหรือเพื่อนฝูงมากกว่าคุณ อย่าเพิ่งคิดว่าเขาเปลี่ยนไปเพราะหมดใจ ลองเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมา อาจจะพบว่าเขากำลังเครียดจากงาน หรือมีเรื่องกังวลที่ไม่กล้าบอก สำหรับคู่ที่มีแผนจะวางแผนชีวิตร่วมกันเช่น แต่งงาน ย้ายบ้านหรือวางแผนครอบครัว เดือนนี้อาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อน เพราะยังมีเรื่องเล็กๆ ที่ต้องเคลียร์ให้จบ เช่น เรื่องของครอบครัวหรือปัจจัยทางการเงิน ข่าวดีคือ หากคุณทั้งสองเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะเติบโตและลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม บทสรุปเดือนแห่งการตัดสินใจและฟังเสียงภายใน เดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิก คือช่วงเวลาแห่งการเติบโตทั้งทางอารมณ์และความคิด เป็นเดือนที่ทุกสิ่งดูจะขยับขยาย แต่ก็ไม่ได้ราบรื่นในทุกจังหวะ คุณต้องตั้งหลักให้มั่น ใช้สัญชาตญาณและเหตุผลประกอบกันในการตัดสินใจ การงานต้องการความกล้าหาญ การเงินต้องการความรอบคอบ ความรักต้องการความจริงใจและความเข้าใจ หากคุณสามารถรับมือกับความซับซ้อนนี้ได้ ก็มีโอกาสที่จะก้าวข้ามข้อจำกัดในใจและเติบโตอย่างแท้จริง และเหนือสิ่งใดทั้งหมด อย่าลืมดูแลตัวเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ พักบ้างเมื่อเหนื่อย ฟังใจตัวเองบ้างเมื่อรู้สึกอ่อนไหว เพราะเสียงเล็กๆในใจคุณนี่แหละ จะนำทางไปสู่ความสุขที่แท้จริงในท้ายที่สุด